สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่กรุงเทพครับ เพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพเมื่อตอนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มาทำธุระ เรื่องรถครับ นั่นก็คือ เจ้าคันนี้ครับผม หลังจากที่ เดินเรื่องทำเอกสาร นะครับ อย่างยาวนานเลยนะครับ เนื่องจากว่า เราต้องการ มีรถคันใหม่ไว้ใช้งานนะครับ ก็ถามว่าที่บ้านมันก็มีหลายคันแหละ แต่มันไม่มีคันไหนที่เป็นส่วนตัวของเราเลยนะพี่น้อง นะครับ ก็จะบอกว่าที่บอกว่าหลายคันก็คือมีเจ้า Fortuner นะครับ Fortuner คันสีน้ำเงินนะครับ ที่ออกม่วงๆน้ำเงิน ก็คันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ 1.9 4 ประตูคันนู้นนะครับ ก็มี อีกคันหนึ่งแต่ว่า คัน 1.9 เนี่ยเป็นของ พี่เขยนะครับผมของพี่เขย ส่วน Fortuner นี่ก็เป็นของ พี่สาวนะครับ พี่สาว แล้วก็ ที่เราใช้กัน อยู่ ตลอดเลยนะครับ ก็จะเป็น แคมรี่นะครับแคมรี่ไม่รู้จอดอยู่ตรงไหนนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแคมรี่นะครับ ก็คันนั้นที่ใช้ก็จะเป็นลูกสาวใช้มั่งนะครับ สลับกันไป แล้วก็จะมี อีซู เอ้ยไม่ใช่รีโวตัวนู้นนะครับ ที่ซื้อมาทำ นะครับ ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ก็ยังขายอยู่นะครับคันนั้น ขายอยู่ในราคา 38 นะครับ ก็ยังขายอยู่ นะครับผม ทีเนี้ยมันก็คือว่ามันไม่มีคันไหนที่เป็นชื่อเราเลย ยกเว้นอีแก่ผมที่อยู่ที่บ้าน ที่อยู่อุบลนะครับ คันที่ใช้ลากรถเกี่ยวก็คือเจ้า Mighty X 89 นะครับ คันนั้นนะครับ ก็คือมีคันนั้นคันเดียว แล้วทีเนี้ย สาเหตุที่เราอยากได้รถใหม่กับเขามั่ง เพราะว่า ในการเดินทางทุกวันเนี้ย ถ้ารถเก่าๆนะครับ อย่าง Mighty X นะครับ คันที่บ้านก็เป็น Mighty X ก็คือ ความประหยัดมันไม่มีอ่ะเอาง่ายๆพูดแบบตรงๆเนาะคือมันไม่เหลือความประหยัดแล้วนะครับผม เนื่องจากว่ามัน ซดน้ำมันนะครับ กินน้ำมันเยอะมากนะครับผม ก็อย่างรุ่นใหม่ๆ อย่างเงี้ยเขาเติมมาจากบ้านมาถึงกรุงเทพก็ประมาณสัก1,700 1,800นะครับ ในราคาน้ำมันในเรทขนาดนี้นะครับ ส่วนไอ้คันนี้ ก็ล่อน้ำมันไปร่วมเกือบ3,000ง่ายๆว่า2,700 2,800มากกว่ากันเป็นพันเลยนะครับ มันก็เลยจะต้อง ยอมเป็นหนี้นะครับ ดิ้นรนขวนขวาย มาอีกนะครับ ก็คือผมก็ยอมเป็นหนี้นะฮะ โดยการที่นี่แหละครับทำเรื่อง นะครับ ผมก็ ไม่มีเงินสดที่จะซื้อ นะครับไม่มีเงินสดที่จะซื้อก็เลย เป็นการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะฮะจัดไฟแนนซ์คันนี้อันนี้คือพูดแบบตรงๆไม่มีการโกหกนะครับผม ก็คือผมจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับเมื่อก่อนคันนี้มันจะเป็นป้ายทะเบียนราชบุรีนะครับเลขทะเบียนก็คือ76นะครับ98นะเอ้ย6798นะครับเอ้ย7698หรือว่า อ๋อ6798นะครับ6798ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นป้ายกรุงเทพก็ได้ตัวนี้ครับใคร ได้ป้ายมาแล้วครับผมใครจะซื้อหวยก็ซื้อเด้อพี่น้อง ส่วน ตอนแรกว่าจะเอาป้ายราชบุรีนะครับที่เป็น76 6798นะครับผมให้มันจะเหมือนคันนู้นเห็นไหมครับคันนู้น7698นะครับแต่คันนี้มันจะเป็น6798ตอนนั้นนะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นป้ายทะเบียนราชบุรี นะครับมันก็จะ จัดไฟแนนซ์ยากนะครับ มันต้องทำการโอนย้ายเปลี่ยนมาเป็นป้าย กรุงเทพมหานครนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพมหานครก็เลยได้ป้ายตัวนี้มาตอนนี้ก็ทำเรื่องจบไปเมื่อวานครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอ แค่อนุมัตินะครับก็ ประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับมะรืน นะครับก็ จบนะครับผม ก็เป็นของเราแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เป็นของเราโดย 100% เนื่องจากว่า มันยังในเล่มมันก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นชื่อของไฟแนนซ์เนาะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติ ของการจัดไฟแนนซ์ นะครับการที่ผมยอมเป็นหนี้ก็ผมต้องการเอาเงินมาให้ ทางพี่สาว ใช้หมุนเวียน ในอู่นะครับใช้หมุนเวียนในอู่ ก็ ดีกว่าเราไปขาย คนอื่นเสียดายแล้วคันนี้รถเพิ่งวิ่งได้ 30,000 กิโลเองเสียตินเคยมารีวิวแล้วนะคันนี้เสียตินเคยมารีวิวแล้วก็คือผมตั้งใจจะเอาไว้ตั้งแต่ที่แรกเนื่องจากว่ารถคันนี้ผมทำ คือผมประกอบด้วยมือของผมหมดเลยเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ยกหัวยกกระบะออกทำสีนะครับยกเครื่องนะครับยกเครื่องออก คือบิ้วใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับบิ้วใหม่หมดเลย ถามว่าทำไมFC บางคนก็จะถามว่า อ้าวแล้วพี่ไปยกหัวยกเครื่องยกอะไรทำไมก็คือรถคันนี้ก็คือมันชนมาฝั่งนี้นะครับ ชนมาฝั่งนี้ นะครับก็ ทำให้ชุดแผงหน้านะครับเกิดความเสียหายก็เลยพอมันเกิดความเสียหายแล้ว ไหนๆเราก็เป็นอู่อยู่แล้วนะครับเราก็ทำการ reset หมดเลยนะครับ โดยการ maintenance ใหม่หมดเลยโดยการทำสีใหม่นะครับ จัดชุดตรงชุดแต่งนะครับ ก็ ปกติแม็กเขาจะเป็นขอบ 18 หน้า 9 หลัง 10 นะครับ ตอนนี้ก็โดนขโมยล้อไป โดนขโมยล้อข้างนี้ไปครับ ข้างขวาเนี่ยโดนขโมยล้อข้างขวาไป ตอนที่เอาไปจอดไว้ที่ศูนย์นะครับ เพราะรถคันนี้ เป็นรถแค่ ครบ1 ปีเต็มเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ นี่ตอนนี้กำลังเข้าปีที่2นะครับ รถคันนี้ ก็วิ่งไป 30,000 กิโลนะครับผม ก็ไปจอดไว้ที่ศูนย์ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนั้นเรา ทำเรื่องซื้อมาแล้วนะครับ โดยการซื้อรถ ต่อจากเจ้าของเก่าเขานะครับ ก็โดนขโมยล้อไปนะครับผมก็เลยต้อง เอาล้อขอบ 17 มาใส่ก่อนครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ ขอบ 17 ตอนผมก็ดูมันก็ยังสวยอยู่นะ ก็ยังสวยแต่ว่ามันอาจจะ ดูเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ใส่ไปก่อน เพราะว่ามันเหลืออยู่2ล้อ ผมโทรไปเช็คที่ ปทุมแล้วนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อร้านเนาะ แต่ว่าเขาบอกมีของมีอะไรอยู่นะครับ เรา ร้านเขาดังอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปโปรโมทให้เขาหรอก <laughs> นะครับ ร้านเขาดังอยู่แล้ว นะครับ ผมก็เลยโอเค เดี๋ยวผมจะต้อง หาเวลานะครับ หาเวลาเพื่อที่จะไป หาเงินด้วยแหละ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนล้อ ใส่เป็น ให้มันเหมือนเดิมให้มันดูบึกบึน ทะมัดทะแมงเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยอมเป็นหนี้นะครับ ยอมเป็นหนี้ นะ เพื่ออยากจะมีในสิ่งที่ คนอื่นเขามีมั่ง มันเป็นเรื่องปกติ ก็ต้องกระตุ้นตัวเองนะครับ ถ้าไม่มีหนี้มันก็ไม่มีความดิ้นรน มันไม่มีความอยากนะ มันพอเรามี สิ่งที่มากระตุ้นเราแล้วเราก็ต้องทำให้ได้นะครับ มันเหนื่อย แต่เราก็ต้องยอมเหนื่อยสักนิดนึง ส่วนคันนี้ก็ เป็นรถน้องสาวครับ วิ่ง จน ไม่เคยดูแล แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็วิ่งจนน้ำดันนะครับ น้ำดัน นี่ครับ ตอนนี้ก็รอผ่าเครื่อง นะครับ รอเปิดฝา สภาพรถก็ นี่นะครับ ประมาณนี้ มีใครซื้อไหม มีใครซื้อไหมครับ สัก 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นมีคนซื้อหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยว ขายเลย ถ้ามีคนซื้อสัก 4-5 หมื่นนะ ขายเลย นะครับ แต่ว่าต้องไปซ่อมเอานะ ซ่อมเอาก็ ช่างตีราคาซ่อมมาแล้วอยู่ประมาณสัก 6-7 พันนี่แหละนะครับ ก็ไปซ่อมเอา ใครที่ รถถามว่ารถสตาร์ทติดไหมตอนนี้ก็คือสตาร์ทติดนะครับแต่มัน ไม่สามารถที่จะเดินทางไกลได้ก็ วิ่งก็แก๊กก็ได้อยู่เพราะว่า ก็บอกกันแบบตรงๆไปเลยก็คือ น้ำมันดันนะครับน้ำมันดันฝามันเริ่มจะโก่งเอาง่ายๆเพราะว่าน้องมันขับไม่ดูแล ผู้หญิงเนาะเป็นพยาบาล ขับอย่างเดียวพี่น้องนะครับภาษีก็เพิ่งต่อนะครับภาษีไม่ได้ขาดนะฮะภาษีหมด18พฤษภาปีหน้านู่นแหละ นะครับผม แล้วก็มีอีกคันนึงครับที่จะขาย นะครับ ใครสนใจนะครับทักมาได้เลย นะ ใครสนใจทักมาได้คันนี้ครับขาย 45,000 ครับ เจ้าของเขา บอกขายมาแล้วครับ 45,000 แต่ภายในสวยมากนะครับ คันนี้ภายในสวยมากใครที่สนใจก็โทรมาหาผมได้นะ ที่เบอร์ 0870221079 ครับ คันนี้ป้ายทะเบียนนนทบุรีครับ6282นะครับป้ายสวย นะครับคันนี้ก็ขายนะครับผมในราคา 45,000 ครับ นี่คันนี้เมื่อก่อนนี่โอ้ผมใช้นะ ทีนี้ผู้จัดการเขาไม่มีรถใช้เขาก็เลย ซื้อต่อไปใช้แล้วเขาก็แต่งครับเขาก็ไปแต่งนะครับคันนี้นี่ สำหรับวัยรุ่นนะ ถูกใจเลยนะครับเพราะว่าวัดบูธมีเพียบเลย นะครับแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าโอ้ถอดออกแล้วเหลือไว้แค่ชุดแต่งตัวเดียวมันจะมีบูธแต่ง บูธวัดรอบเครื่องรอบ อะไรไม่รู้ความลงความร้อนนี่ฝาหน้าก็โอ้สายซิ่งนะครับ สำหรับน้องๆสายซิ่งคนไหนที่สนใจหารถอยู่ในราคา 4-5 หมื่นนะครับ คันนี้เลยนะครับแนะนำคันนี้เลยเขาขายอยู่ในราคา 45,000 นะครับ 45,000 นะ ก็ทักทายมาได้นะทักมาหาผมได้เลย 45,000 นะครับผม นี่ฮะคันนี้เขาวิ่ง ไป ปากช่องนะครับไปภูทับเบิก ไปดอยอินทนนท์มาแล้วนะครับ เขาก็คือสายเที่ยวคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ2ระบบครับผม ติดตั้ง2ระบบทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับขายนะครับ ในราคา 45,000 บาทครับอันนี้ราคากลมๆนะครับ ราคากลมๆนี่ครับ ใครที่สนใจก็ มาดูแล้วกัน นะครับผม 45,000 นะครับ สนใจก็ทักมาที่เบอร์ผมเลยครับ 0870221079 นะครับ นี่หรือถ้าติดต่อผมไม่ได้ก็ฝากเบอร์โทรข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมโทรไปหาเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับใครที่กลัวเสียค่าโทรศัพท์ก็ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือใครที่สนใจนะครับ รีบๆเลยก็คือโทรมาหาผมได้เลยก็คือเบอร์ 0870221079 นะครับหรือเบอร์ 0909062232 นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ใครที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับด่วนๆเลยนะฮะเพราะว่ามีคนสนใจอยู่นะ แต่ว่าเขายังไม่มาดูรถแค่นั้นเองนะครับผมก็พอดีผมนึกได้ไงผมนึกได้ผมก็เลยเดินมาก็คือพอดีผมคุยเรื่องรถ2คันนั้นผมก็นึกได้ผมก็เลยเดินมาถ่ายให้พี่ๆน้อง FC ดูคือกุญแจไม่อยู่กุญแจอยู่ในบ้านนะครับกุญแจอยู่ในบ้าน กุญแจไม่ได้อยู่กับตัวรถไงผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูภายในเบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะครับเป็นเบาะปาโก้หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับส่วนชุดหลังก็เป็นเบาะ กำมะหยี่นะครับกำมะหยี่ก็คือสะอาดมากครับรถคันนั้นสะอาดมากนี่เจ้าของเขาก็คือรถคันนี้ นะครับเพราะว่า พอเขาซื้อรถคันนี้แล้วนะครับ เขาก็ ไม่ได้ใช้รถคันนู้นนะครับพอไม่ได้ใช้รถคันนู้นเขาก็เลยจะขายนะครับผมนี่เขามาซื้อคันนี้ครับ ซื้อคันนี้ก็ สายซิ่งนะครับสายซิ่งสายแต่งนะครับซื้อรถคันนี้เขาก็แต่งเห็นไหมดูอินเตอร์เขานะครับ เขาแต่งเหมือนกันนะครับผมใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ สำหรับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยากจะมีรถเป็นของตัวเองแต่ไม่อยากได้ในราคาที่มันสูงเกินไปนะครับอยากจะได้แค่ราคาที่แบบ พอไปพอมา กลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ย ไป อยู่คันนู้นนี่หนองคายเขาก็ไปมาแล้วนะวิ่งไปหนองคายนึกภาพว่าเขาวิ่งไปหนองคายไปเชียงใหม่ได้เขาเป็นคนชอบเที่ยวนะครับชอบทำบุญเขาไปเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ก็ลอง กิ้งก้างมาดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC นะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สิ่งสำคัญช่วงนี้ก็ไปเข้าฤดูหนาวแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ นี่ครับผม ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีๆ ในที่สุดก็เป็นของตัวเองจนได้นะครับ ถ้าเรา ได้มาแล้วเราก็ต้องรู้จักรักษานะครับพอดีผมไม่ได้ถือกุญแจมาด้วยรถมันล็อกอยู่ผมนี่แหละล็อกไว้เอง นะครับนี่ สภาพก็สวยๆนะครับคันนี้ เสียตินเคยมาถ่ายแล้วก็มาแกล้ง <laughs> บอกขาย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 แสนขายแสน <laughs> นะครับใครที่อยากได้ก็มานะครับโทรมาหาผมได้อยากได้รถกระบะก็มีนะครับรีโว นะครับรีโวแคปตัว Z นะครับผม แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดู อยู่ไหนเนาะ รู้สึกจะเป็น มิตซูบิชิ ไททันนะครับไททัน ตัว 2019 หรือ 2020 นี่แหละนะครับอยู่ไหนวะ รถอยู่ไหนเนาะ นะครับคันนั้น รถอยู่ไหนวะ จอดอยู่ไหนวะเนี่ย นะครับก็ ทักเข้ามาดูครับอยากได้ ก็ทักเข้ามาสนใจก็ทักเข้ามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เอ้า ไททันไปใช่ปะ ไททันขาวไหม จอดที่ไหนวะ